แล้วอุ้ยอุ้ย เอาพี่น้องผม นะเห็นโฟมมั้พี่น้อง อุ้ยเผือกจมครับผม เอาได้รุ่นได้รุ่น อยู่ทางไหนเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจออีกแล้วพี่น้องผม มาอุ้ย เมียนมาวะ ปุ่นปุ่น อุ้ยเมียนอีหลี อู้อู้ รุ่นพี่น้องรุ่น ยังมาอู้ยยังยัง เฮ้ยนะ ว้าว เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว ห้ามโดด อุ้ยเลือกกระหมุน นี่ครับผม อุ้ยขาวมาบมาบขาวมาบมาบ นี่ครับผม เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยขออนุญาตตักพี่น้องผม สาว่าได้แล้ว สาว่าได้แล้วอุ้ยอุ้ย มา เขา เรียบร้อย นี่ พี่น้องผมได้เป็นแต้มครับ ปลาตัวนี้ ใส่สองโลนะครับพี่น้องผม นี่เอาโอเค ได้แต้มมาแล้ว ได้แต้มมาแล้วได้แต้มมาแล้ว ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้องเลย โอ้มาแล้วมาแล้วมือนี่ นี่ครับพี่น้องผม เบ็ดโชกุนเบอร์สิบสามนะครับพี่น้อง ที่จานหมูใส่ แต่ โอ้ได้การครับผม เอาทางคุณว่าถือตัว อืมได้มาเต็มหนึ่ง ได้ลุ้นกันตัวครับผม เอาเข้าท้องเรือไป โอ้ยไงดีพี่น้องคุณ ปลาใส่สองโลกว่า เฮ้ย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 อย่าดิ้นอย่าดิ้น เราสิได้ไปจากกันเลย เขาล็อกแล้วครับผม โอ้ได้ตัวนี้ได้ยก อ่ะลุ้นกันต่อครับพี่น้อง